สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ก็เป็นการลงครั้งที่ 1 ก็เป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะครับ สูตรหลักร้อยบนสูตรนี้ สำหรับ YouTube ช่อง we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะจ๊ะ สำหรับ สูตร ในงวดที่ผ่านมาก็ เลขวิ่งบนวิ่งล่างก็มาตามผลนะครับ ส่วนอื่นๆก็มีเข้ามีหลุดปะไปกันไปนะครับ สูตรอมตะรู้สึกว่าจะ กลับเข้ามาบนและล่าง ก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่ออกไปแล้วก็ มีดังนี้ 16/10/68 ออก 05969 661 1/11/68 ออก 34589 887 16/11/68 ออก 4581 4537 1/12/68 ออก 461 252 22 16/12/68 ออก 76389 552 2 มกรา69 ออก 837 706 16 17/01/69 ออก 878 972 02 1/02/69 ออก 17462948 นะครับ ก็ เลขออกพศใหม่นะครับ 2569 เพียงแค่เอาเลข 5 ออกนะครับ ก็ออก 629 นั่นเองนะครับ เลขออกแล้วก็ตีถูกหมดนะครับ 2569 เพียงแค่ เอาเลข 5 ออกนะครับ ปี 2569 เหลือเป็น 629 นั่นเองนะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใด ส่วนนี้ก็จะใช้หลัก ร้อยบวกหน่วยบนนะครับ ก็จะได้สูตรหลักร้อย 6 ตัวเลขดังนี้นะครับ ตามตำแหน่งตรงนี้ก็เป็น6บวก6แล้วก็บวก1คงที่ผลรวมเท่ากับ 13 นะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น 4 5 6 7 8 นะครับ หลักร้อยบนทำได้ 3 4 5 6 7 8 นะครับ หรือว่าไปบวก1บวก1นั่นเองนะครับ ก็ เข้าไปที่ 8 หลักร้อยบนนะครับส่วนนี้ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับ เพราะว่า สูตรเดิมนั้นก็เข้าป่าไปนะครับ 2-3 งวดติดนะครับ ให้อะไรไม่มีเลขที่ไม่มีนะครับ ก็เหลือ4ตัวเลขก็ออกตรงนั้นนะครับ ก็จะได้หลักร้อย4เลขเองที่ไม่มีนะครับ ส่วนนั้นก็ได้ ยกเลิกไปใช้นะครับ ก็มาใช้สูตรนี้แทนนะครับ <laughs> รู้สึกว่าจะเข้าป่าบ่อยนะครับ ก็เอาสูตรนี้มาแทนนะครับ ก็เป็น8บวก8บวก1คงที่เท่ากับ17นะครับจากนั้นก็นับเพิ่ม8 9 0 1 2นะครับ หลักร้อยทำได้7 8 9 0 1 2ผลออก1 4 5 3 7ก็มาเลข1หลักร้อยบนนะครับ ก็ พยายามให้อยู่ในกรอบวงกลมสีแดงนะครับ สูตรเดิมไม่ยอมอยู่ในวงกลมสีแดงนะครับ ก็ อยู่นอก ก็หลุดติดกันนะครับ ก็เอาสูตรนี้มาแทนนะครับ ก็เป็น1บวก5บวก1คงที่ตรงนี้เท่ากับ7จากนั้นก็นับเพิ่ม8 9 0 1 2ออก2 5 2 2 2หลักร้อยก็มาเข้าที่เลข2ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ เลข2สำหรับสูตร อื่นๆก็จะทยอยลงให้ครบนะครับ ก็พยายาม ทำคลิปวิดีโอให้ทันทุกงวดนะครับ เพราะว่าก็ต้องไปลงหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube วันพารวยนะครับ ลงทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ ส่วนช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ก็ลงสูตรคำนวณของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ตรงนี้นะครับ2 5 2 2 2ก็ร้อยบนคือ2หน่วยบนคือ2แล้วบวก1คงที่นะครับเอาเป็น2บวก2บวก1คงที่ ผลรวมเท่ากับ5นะครับ ก็เป็น5 6 7 8 9 0นะครับ ก็จะเข้าไปที่หลักร้อยบนก็คือเลข8นั่นเองนะครับ2บวก2บวก1คงที่เท่ากับ5นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขนะครับที่นำมาให้ได้รับชม เพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ บางคนอาจจะถามหาว่าไม่เคยเห็นนะครับ ก็ดูเอานะครับ เห็นแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับสูตรนี้ ตรงนี้ก็เป็น8บวก5บวก1คงที่เท่ากับ14นะครับลงท้าย4เอาเลข4เป็นตัวเลขแรกจากนั้นก็นับเพิ่มเป็น5 6 7 8 9นะครับ ก็จะเข้าไปที่หลักร้อยบนก็คือเลข7นะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังให้ดูยาวๆนะครับ ที่มาที่ไปของสูตรตัวเลขนะครับ ส่วนตัวเลข ออกไปข้างหน้านั้นก็ไม่รู้ว่าจะเข้าตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ก็ ย้อนหลังก็ต้องเข้าทุกงวดไว้ก่อนนะครับ <laughs> สูตรอื่นๆก็จะทยอยลงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพิมพ์สูตรตัวเลขไว้แล้ว เพียงแค่มาบรรยาย เสียง นะครับ ต่อไปก็นำ8 3 7 7 0 6 1 6นำมาตั้งเหมือนเดิม ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักร้อยบวกหน่วยบนงวดก่อนนะครับนำมาตั้งเพื่อหา หลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น7บวก6บวก1คงที่เท่ากับ14ลงท้าย4ก็เลข4นะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็น5 6 7 8 9ผลออก9 7 2 0 2ก็เข้าไปที่หลักร้อยก็คือเลข9ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ต่อไปก็นำ8 7 8 9 7 2 0 2นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักร้อยบวกหน่วยบน ตรงนี้ก็เป็น9บวก2บวก1คงที่ผลรวมเท่ากับ12ลงท้าย2ก็เลข2งั้นก็นับเพิ่มเป็น3 4 5 6 7นะครับหลักร้อยทำได้2 3 4 5 6 7ในงวดล่าสุดออก1 7 4 6 2 9 4 8นะครับ ก็เข้าไปหลักร้อยบนก็คือเลข6นั่นเอง ตามตำแหน่งวงกลมสีแดงนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ลงเป็นครั้งแรกนะครับก็รอลุ้นผลวันที่16 กุมภาพันธ์69ที่ถึงนี้นะครับ สำหรับสูตรเลข วิ่งที่วิ่งบนนะครับลงวันที่ผิดวันที่17มกราคมก็เป็น17มกราคมรอผลออกปรากฏว่าต้องเป็นวันที่1กุมภาพันธ์นะครับก็ เป็นความตั้งใจนะครับเพื่อให้สูตรตัวเลขเข้านะครับ <laughs> เพื่อให้ เกิดความโอ้เป็นงวดเก่านี่ไม่น่าจะได้อย่างนี้ ก็ทำให้สูตรเลขวิ่ง ก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับลงวันที่ แกล้งทำลงผิดนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ หลักร้อยบนนะครับ6บวก9บวก1คงที่เท่ากับ16ก็นับเพิ่มเป็น78901นะครับหลักร้อยบนทำได้678,901นะครับหลักร้อย วันที่16กุมภาพันธ์69นี้ก็รอผลออกนะครับ สำหรับเลขดับนะครับในงวดที่ผ่านมาดับ4นะครับออก48นะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับ ให้เลขดับแล้วก็จะมาเลขดับนะครับเพราะว่าดับไปชนเด่นล่างนะครับเลข4แล้วก็ดับ4ในงวดนี้นะครับ หน่วยบนหน่วยล่างบวกรวมก็เป็นเท่ากับ17ก็ดับ7นะครับก็รอดูว่าหลัก ดับบน ดับล่างทำได้ดับ7นะครับก็เราดูเลขวิ่งจะมี7หรือไม่นะครับถ้ามี7ก็เอาเลข7ไปลุ้นเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิตินะครับซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ กับการบรรยายก็บรรยายตามเนื้อหาตามความจริงตัวเลขก็มีที่มาที่ไปอธิบายอย่างชัดเจนแล้วนะครับ สำหรับสูตรอื่นก็จะทยอยลงให้ได้รับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับสูตร หลักร้อยบนสูตรนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับก็รอลุ้นผล สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณขอบใจทุกการรับชม ขอให้โชคดีสวัสดีครับ